ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนหา Upgrade Telescope Man นะ Upgrade Titan Tesla Man ร่างแขนพังนะ ก็ขั้นแรกคุณต้องมาเล่นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดแบบ hard mode นะทุกคน แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ พอถึงประมาณ 25 wave น่ะ คือมันก็จะสุ่มนะว่าจะเจอกับ Astro Toilet หรือเปล่า หรือไม่เจอนะเช่นตอนนั้นผมเล่นถึง wave 25ผมก็เจอนะ แต่ผมสู้ไม่ได้เล่นคนเดียวจะตายนะ
ไม่มีอะไรจะเก็บเอาขยะทิ้ง
แล้วก็บางทีมันก็สุ่มเจอ G-Man 4.0 แล้วไงนะ แต่ว่าคุณผ่าน wave 25ไปแล้วว่าประมาณ wave 30อะ 30 30 35เลยอะคุณจะเจอแบบ Astro บ่อยมากๆ คือพอ wave 35ผ่านไป wave 36มาก็เจอ Astro Toilet รัวๆเลยนะทุกคน แล้วก็พอฆ่ามันเสร็จคุณก็ต้องรีบเก็บแขนมันนะ เพราะแขนมันไม่ได้อยู่นานนะทุกคน ถ้าคุณไม่เก็บมันก็หายไปนะ แล้วก็เก็บได้คนเดียวนะทุกคน เอาละคลิปนี้ก็ผมก็มาสอนหาเลยแล้วก็บ๊ายบายครับผม